เมนูวันนี้นะจ๊ะ แกงหัวปลีเริ่มจากไปเด็ดใบมะกรูดในสวนเล็กๆของเรานะคะ ใบมะกรูดแล้วก็ใบแมงลักหรือผักอีตู่นั่นเองในสวนเล็กๆของเรา ปลอดสารพิษนะ พืชผักสวนครัวของเรานะคะ ไปแล้วเราก็จะเด็ดใบมะกรูดใส่ในหม้อไว้กับกระดูกหมูนะคะ แล้วมาตำเครื่องแกงกัน เริ่มจากพริก แล้วก็เกลือเล็กน้อย แล้วก็ตะไคร้ หัวหอม ตำให้ละเอียดนะคะ ตำให้ละเอียดเลยนะ ตำเข้ากันให้ละเอียดเลยนะคะ นี่เริ่มละเอียดแล้ว เหนื่อยมาก ปวดแขนเลยค่ะ <laughs> ตำเครื่องแกงปวดแขนเลยนะ อะแล้วตำละเอียดแล้วก็ใส่น้ำลงไปนะคะ น้ำลงไปล้างน้ำในครก เตรียมตักพริกแกงของเราใส่ลงไปในหม้อที่เราเตรียมไว้กับใบมะใบมะกรูดกับหมูนะคะ ก็ใส่ซีอิ๊วขาว ตั้งไฟ คั่วให้เครื่องแกงหอมและหมูสุกนะคะ เริ่มเดือดหอมแล้วก็ใส่น้ำลงไปอีกนะคะ ต้มให้น้ำเดือดใส่มะเขือเทศ แล้วก็นางเอกของเราเลยคือหัวปลี เราก็จะสับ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 ก่อนนะ สับให้เหมือนเราสับมะละกอเนี่ยนะคะ แต่มันจะสับยากกว่าหน่อยนะ เพราะมันจะเหนียว นี่เราทำเหมือนมะละกอนะคะ ใส่ลงไปเลย มันเหนียวหน่อยนะทุกคน แต่มันเป็นนางเอกเลยนะ แกงหัวปลีนี่คนส่วนมากเขาชอบกินปลีนะ ไม่ชอบกินกระดูกหมูหรอก เพราะนู้นกินปลี ใส่ไปเท่าไหร่ก็ไม่พอแกงหัวปลี แล้วก็เอาใบผักบัวกับใบผักอีตูมารวมกัน แล้วก็พอน้ำเดือดหมูสุกได้ที่แล้วเราก็ใส่ลงไปในหม้อเลยนะคะ โหหอมมากทุกคน นี่เป็นอันเสร็จพิธี ไปกินกันเลยแซ่บๆ ดูสิหอมมาก